คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมเข้าสู่ Scoop ตะลุยบอลโลกอีกครั้ง สำหรับการเชียร์ฟุตบอลโลกนั้นเป็นที่แน่นอนว่าเมื่อทีมที่เราเชียร์ทำประตูได้เราย่อมต้องดีอกดีใจและการแสดงความดีใจของแต่ละคนก็มีท่วงท่าที่แตกต่างออกไปในวันนี้เจ๊จึงมีท่าดีใจของนักแสดงทั้งหลายมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน
แล้วเจิดยิงเข้า
มา5 4 3 2
แคบๆไม่เห็นว่าเป็นใครเห็นแค่ค้อน
ไม่ได้คิด
เป็น transition เปลี่ยนฉาก ยกมาขนมถูกทุบสำเร็จแล้วใส่จาน
ถ้าเจิดยิงเข้า
เปลี่ยนรันเข้ามาเสิร์ฟ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถ้าเจิดยิงเข้าเราจะบอกว่า ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมาก
บอกรักเจิด รักมากเจ้า
ไม่นอกใจ
นี่แหละคือท่าของเรา
ตอนนั้นมันคงอารมณ์มันคงตื่นเต้นนะมันคงไม่รู้ตัวมันร่างกายมันคงชุลมุนนะฮะมันก็คงจะอย่างนี้มั้งครับ ระวังนะฮะระวังหลายๆคนตื่นเต้นอาจจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ย นี่คือท่าเฮ้ย
ก็คงจะแบบถ้านั่งอยู่กับเพื่อนที่ร้านก็คงจะแบบโอ๊ยแล้วหันไปมองข้างแบบ ไม่หันไปแท็กเพื่อนแบบเอ้ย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 อย่างเงี้ย
คุณก็รู้ว่าใคร
ไม่มี เก็บ มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไง
ที่จริงคนคิดว่าเป็นลูกครึ่งสเปนแล้วก็น่าจะแบบว่ามีท่าแบบเหมือนเต้นแทงโก้แทงโก้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนคนสเปนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเปล่าเลยค่ะเวลายิงเข้า อย่างนี้ตลอดอะ <laughs> ไม่รู้ว่าเชียร์บอลหรือเชียร์ลีก
ถ้าเยอรมันยิงเข้า อินซีเล็ก อินซีเล็ก
ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะ ก็ Booyah Stop Dance
โอ้ยยิงเข้าไปแล้ว
ช่วงถามเอาฮา
คุณเอเลสซิ่งนะครับ ถามว่า อยากให้ตั้งฉายาให้กันพร้อมเหตุผลฮา
ตั้งฉายาให้เกตแบบฮาๆก็คือห้อย นี่ดูด้านข้างไง นี่เห็นไหม เนี่ย ห้อยแล้วเนี่ย คือเวลาที่เขา แบบเข้าฉากหรือทำอะไรที่มันแบบว่า
เผลอ
คิดหรือเผลอๆหรืออะไรเงี้ยก็จะแบบ เราไม่เป็นอะเพราะว่าปากเราไม่ห้อยไง
ปากเราอวบอิ่มหน้าจูบไงมันเลย ช่วงล่างจะห้อยนิดนึง
นั่นแหละ
คว่ำ คว่ำคือ แมทอะ ถ้าอยู่เฉยๆอะเขาจะเป็นคนปากคว่ำเธออย่ายิ้ม เนี่ย ปากเขาจะเป็นคนปากคว่ำนะครับ แล้วคนที่แบบว่ายังไม่รู้จักเขาบางทีอาจจะมองว่าเขาเป็นคนเหวี่ยงหรืออะไร ผมอยากบอกทุกคนว่าอย่าเข้าใจผิดจริงๆเขาเป็นคนแบบ เหวี่ยงกว่านั้นเยอะ
อยู่ดีเชื่อดีไหม
เขาเป็นคนปากคว่ำเป็นคนปากคว่ำแต่จริงๆแล้วเป็นคนน่ารักครับ